ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบสำรวจความพึงพอใจในการเล่นกีฬาของนักเรียนชั้น ม ห้าทับสิบ นะคะ ค่ะ องค์ประกอบของแบบสำรวจของเราก็จะมีกีฬาใช่ไหมคะ อันนี้เอากีฬามาแค่ สิบห้า ชนิดนะคะ ในแต่ละข้อจะประกอบไปด้วย กีฬา แล้วก็จะมีที่ที่ให้ติ๊กนะคะ ก็คือชอบมากที่สุด ชอบมาก ปานกลาง น้อย น้อยมากนะคะ แล้วก็ชอบมากที่สุดนะคะ จะมีคะแนนเท่ากับ ห้า ชอบมากจะจะมีคะแนนเท่ากับ สี่ ปานกลาง สาม น้อย สอง และน้อยมากคือ หนึ่ง นะคะ ค่ะ จากพอเราทำแบบสำรวจสำรวจเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะส่งไปให้เพื่อนๆในห้องม ห้าทับสิบทำนะคะ พอเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะ การตอบกลับจะมี ยี่สิบเอ็ด ข้อนะคะ คือมีการตอบกลับก็คือมี ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ อันนี้คือข้อสรุปที่ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่คือข้อสรุปที่ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ จากนั้นเราจะมาดูเพื่อนที่ตอบนะคะว่าฟุตบอลน้อยมีกี่คนปานกลางมีกี่คน แต่ถ้าเราเลื่อนเลื่อนดูแบบนี้ พอแบบว่าเพื่อนๆคนอื่นจะดูแล้วเลื่อนดูแบบนี้นะคะ มันจะยากค่ะเราเลยได้นำคะแนนทั้งหมดนะคะมาทำลงใน Google Sheet นะคะ พอพวกเราคือพวกเราต้องกรอกชื่อกีฬานะคะ ชื่อที่เราทำนะคะ กีฬาก็จะมีช่องคะแนนค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ คือคะแนนจากตรงนี้นะคะ พวกเราเอามาจากการที่พวกเราทำแบบสำรวจนะคะ คะแนนออกมาจากตรงนี้ แล้วมาใส่ในนี้ การหาค่าโดยรวมนะคะ ก็คือหาจากช่อง B บวกกันทั้งหมดแล้วคูณห้า ทำไมถึงคูณห้า คูณห้าก็เพราะว่าช่อง B คือช่องที่ชอบมากที่สุด ช่องชอบมากที่สุดก็จะมีคะแนนเท่ากับห้า โอเคนะคะ และช่อง C บวกกันทั้งหมดแล้วคูณสี่ เพราะว่าช่อง C คือชอบมากและมีคะแนนเท่ากับสี่นะคะ อันนี้ก็จะมี สาม สอง หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็บวกกันคูณสาม บวกกันคูณสอง อันนี้ก็บวกกันและคูณหนึ่งนะคะก็จะได้ค่าโดยรวมออกมาแบบนี้ ต่อไปการหาความถี่นะคะ การหาความถี่ก็จะหาจากช่อง B บวกกันทั้งหมดโดยไม่ต้องคูณอะไรเลยนะคะ แค่บวกกันทั้งหมดแล้วจะได้ สี่สิบสอง ช่อง C D E F ก็เหมือนกันนะคะ ต่อไปการหาเฉลี่ยค่า x bar นะคะ คือนำช่องค่าโดยรวมบวกกันทั้งหมด และช่องความถี่บวกกันทั้งหมดนะคะ พอบวกกันเสร็จแล้วให้เอาค่าโดยรวมหารค่าความถี่นะคะ จะได้ออกจะได้ค่าเฉลี่ย x x bar โดยรวมเท่ากับ สองจุดหกแปดห้า ซึ่งอยู่ในระดับปานกลางค่ะ ต่อไปเราจะหาค่าเรียกเป็นค่า x bar หรือเปล่านะอของกีฬานะคะ ก็คือโดยการช่องฟุตบอลนะคะ ก็เอาสองคูณห้า หนึ่งคูณสี่ หกคูณสาม เจ็ดคูณสอง และห้าคูณหนึ่งนะคะ พอคูณเสร็จแล้วนำเลขมาบวกกัน แล้วหารด้วยจำนวนคนที่ทำแบบสอบถามที่ทำแบบสำรวจให้เรานะคะ ก็คือพอบวกเสร็จแล้วนำมาหารด้วย ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมาเท่ากับ สองจุดสี่สอง ซึ่งอยู่ในระดับน้อย กีฬาชนิดอื่นๆนะคะ ก็ทำเหมือนกัน ซึ่งนำช่อง B มาคูณกับ ห้า ช่อง C คูณกับ สี่ D คูณกับ สาม E คูณกับ สอง และ F คูณกับ หนึ่ง แล้วบวกกันหารด้วย ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไป พอเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราจะให้เพื่อนๆอ่านแบบนี้ มันก็คงจะยากเกินไปนะคะ มันอาจจะแบบ เอ๊ะ อ่า ยังไง ยังไง เอ่อ ต้องเรียงยังไง อะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลยนำมาพอตลงในกราฟนะคะ โดยพวกเราดึง ดึงกราฟออกมา แล้วก็พอตสีลงตามนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ดูง่ายๆหน่อยค่ะ ก็ตอนแรกสีที่มาจะไม่ใช่สีแบบนี้นะคะ พวกเรานำมาพอตลงทีหลังนะคะ ให้แยกสีออกนะคะ ค่ะ สำหรับการอัดคลิป การทำแบบสำรวจ การหาค่าเฉลี่ยอื่นๆนะคะ ก็ขอเสร็จเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ